คือคนเราเนี่ยนะถ้าสร้างมาแล้วมันปิดไม่มิดล่ะอะไรถ้าเป็นของของเรายังไงก็ต้องตกใส่มือเรา ถ้าไม่ใช่ของเราตกใส่มือเรายังต้องหลุดไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเองสร้างนิสัยวาสนามายังไงก็ตามไม่มีอะไรปิดมิดหรอกเมื่อถึงเวลามันไปสัมผัสเองอาตมาก็มี หมู่เพื่อนอยู่นะ องค์หนึ่งเป็นอินโดนีเซีย ท่านสุธัมโมเคยได้ยินชื่อไหม เป็นอินโดนีเซียแล้วเป็นหมอเป็นครูสอนศาสนาด้วยนะเป็นครูสอนศาสนาอิสลามเนี่ยนะ เนี่ยแกเล่าให้ฟังอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยสอนหนังสือไม่รู้ว่ามันเบื่อหน่ายไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ว่าเบื่ออะไร นะก็เลยเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยทิ้งเลยเดินเปิดปะเปิดปะไปไม่มีจุดหมายปลายทางก็เข้าป่าเข้าดงไปถูกเขาปล้นเขาจี้อีกเขาทุบเอาซะเกือบตายมีอะไรต่ออะไรเขาแย่งลักไอ้ชิงไปหมดเลยก็ยิ่งเบื่อหน่ายใหญ่โอ้โหคนเราเนี่ยมันเกิดมาทุกข์ขนาดนี้น่าเบื่อหน่ายแล้วมันยังต้องมาเบียดเบียนมาลักจกชิงวิ่งราวกันอีกอะไรมันยิ่งเบื่อหน่ายใหญ่ ยิ่งเบื่อหน่ายพอหลับไปเกิดไปฝันเห็นพระเนี่ยเดินบิณฑบาตเป็นแถวละก็เลยมาคิดไอเห็นรูปเนี่ยในฝันเนี่ยเราเคยเห็นที่ไหนก็ระลึกไปว่าเราเคยอ่านหนังสือพิมพ์เจออยู่ในประเทศไทยก็เลยมุ่งหน้ามาไปประเทศไทย พอมุ่งหน้ามาไปประเทศไทยแล้วก็ถามคาถาว่าที่สนามบินเรื่องพระเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยจะไปที่ไหนดีเขาก็แนะนำมาที่วัดบวร ก็ได้เข้าไปสนทนาธรรมกับสังฆราชก็ติดใจก็เลย มาเห็นอีกอันหนึ่งว่าที่ตัวเองฝันเนี่ยได้เห็นหน้าพระนี่ชัดเจนอยู่องค์หนึ่ง ก็ไปเห็นรูปในวัดบวรรูปนั้นก็คือหลวงปู่เทศวัดหินมาเป้ง ก็เลยมุ่งหน้ามาหาหลวงปู่เทศ มาหาหลวงปู่เทศก็มาศึกษาปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทศต่อมาก็เลยได้บวช ก็กลับไปบวชวัดบวรแล้วก็ มาอยู่กับหลวงปู่เทศแล้วต่อมาไปเที่ยวธุดงค์ทางเชียงใหม่ก็ไปพบอาตมาก็เลยเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันต่อมาทีหลังก็ได้ยินข่าวว่าถูกวัดบวรส่งไปเป็นเจ้าวาดที่อินโดนีเซียแล้วเนี่ยคือมันมีที่สายวาสนาอยู่นะมันขนาดเป็นศาสนาอย่างนั้นนะมันยังหวนเข้ามาได้ มันต้องมีเรื่องมีเหตุจูงเข้ามาจนได้เนี่ยแหละ เนี่ยถ้ามีนิสัยวาสนาแล้วอาตมาว่ามันไม่มีอะไรปิดมิดหรอกตัวเองจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะนะ เนี่ย
และทำยังไงจึงได้ใกล้ชิดพระศาสนากันทุกคนแล้วครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราเองนะคือความมุ่งหน้าในการปฏิบัติแล้วเนี่ยแหละทำศาสนาไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่ศาสนาอยู่ที่ตัวของเราเอง นะกิเลสอยู่ที่ไหนอยู่ที่เรา ศีลธรรมอยู่ที่ไหนอยู่ที่เราเพราะนั้นเราจะไปเข้าใจว่าศาสนาอยู่ที่อาจารย์องค์นั้นองค์นั้นอยู่ที่วัดนั้นวัดนั้นศาสนาที่แท้จริงคืออยู่ที่เราเราจะดูศาสนาเจริญหรือเสื่อมเราอย่าไปดูวัดนะให้เราดูที่หัวใจเรา หัวใจเรามีศีลมีธรรมหรือไม่หัวใจเราไม่มีศีลไม่มีธรรมแสดงว่าศาสนาเสื่อมจากเราเราเสื่อมจากศาสนาถ้าหัวใจเรามีศีลธรรมแล้วนั่นแสดงว่าศาสนาเจริญในเราเราเจริญในศาสนา ถ้าเราจะไปหาศาสนาเนี่ยที่อื่นผิดหมดเลยนะซึ่งคนทุกวันนี้มักจะยกเอาพระเณรเนี่ยเป็นตัวศาสนาจึงรับถือศาสนาอย่างกันอย่างผิดๆพอมองแล้วโอ้ยศาสนาเสื่อมไปเห็นพระเณรเสื่อมกับศาสนาเสื่อมนะซึ่งเนี่ยทุกอย่างยกให้เป็นหน้าที่ของพระเณรหมดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแล้วเนี่ยผลที่สุดพระเณรก็เป็นผู้ปฏิบัติศาสนาผู้หนึ่งเพราะฉะนั้นปุถุชนมาปฏิบัติศาสนามันก็ต้องมีถูกมีผิดบ้างเมื่อเราไปเห็นผิดเราก็ไม่เอาเลยนะ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เมื่อยังตราบใดยังเป็นปุถุชนแต่ถ้ามีความมุ่งหน้าในการปฏิบัติมีความมุ่งหน้าในการปฏิบัติแล้วเราก็น่าจะสนับสนุนถึงแม้มีความผิดบ้างก็เพราะมันเป็นยังเป็นปุถุชนคือเหมือนกับว่าเรายินดีพอใจในข้าวสุกแต่ถ้าเราไม่เอาข้าวสารแล้วเราจะได้ข้าวสุกมาจากไหน ข้าวสารมันก็ยังมาจากข้าวเปลือกหยาบเข้าไปอีกนั่นน่ะพระเนี่ยมันก็มาจากญาติโยมนะญาติโยมเมื่อญาติโยมมันยังหยาบมันมาเป็นพระเนี่ยมันก็ละเอียดขึ้นมาบ้างแล้วแต่ในความยังเป็นพระเนี่ยในปุถุชนมันก็ยังมีหยาบบ้างเหมือนกับข้าวสารใช่ไหมแต่เมื่อพยายามคัดไปเรื่อยพยายามปฏิบัติไปเรื่อยมันก็เป็นข้าวสุกได้ใช่ไหมล่ะตอนนี้เราจะยกทุกสิ่งทุกอย่างไปให้พระเนี่ยแบบเป็นตัวศาสนาเนี่ยนี่แหละจะทำให้เราเสื่อมเสียเสื่อมจากศาสนา
แล้วทำไมพระบางองค์ถึงไม่ปฏิบัติตัวเองไม่ดีครับ
ศาสนาจะเสื่อมอย่างไร อันนี้เราก็ต้องว่าพวกนี้ยอมเป็นข้าทาสของกิเลส กิเลสมันมีอำนาจเหนือหัวใจเจ้าของเจ้าของก็เลยไม่คิดที่จะต่อสู้ไม่คิดที่จะขับไล่กลับยินดีพอใจ ในกิเลสซะอีกให้กิเลสจูงเอาไปจูงเอาไปเข้าใจว่าวิ่งตามกิเลสแล้วเป็นของดีเป็นของมีความสุขเขาก็วิ่งไปแบบนั้นน่ะอันนั้นเราก็ เหมือนทุกคนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะโปรดได้ทุกคนทั้งที่พระองค์ทรงตรัสรู้มาเพื่อโปรดสัตว์โลกแต่ไม่สามารถที่จะยกได้ทุกคนหรอกก็ยกได้เท่าที่ยกได้ดึงได้เท่าที่ดึงได้เหมือนภูเขาทั้งลูกไม่มีใครสามารถที่จะไปยกภูเขาได้ทั้งลูกใช่ไหมแต่อะไรในภูเขาที่สามารถยกออกมาเป็นประโยชน์ได้ก็ยกออกมาสิหินก้อนเล็กก้อนน้อยยกได้มาเป็นประโยชน์ก็ยกออกมายกออกมาเหมือนกับศาสนาเช่นกันสามารถสอนใครได้ก็สอนบุคคลผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิเราไม่สามารถสอนได้ก็ปล่อยไปตามกรรมของเขาเนี่ยแหละเนี่ยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนจึงบอกให้พรหมวิหารข้อสุดท้ายเห็นไหมยังต้องมีอุเบกขาเลยใช่ไหมล่ะ อุเบกขาก็ต้องคือมาเป็นเครื่องรองรับเราไม่ให้เกิดทุกข์ ถ้าเกิดไม่มีอุเบกขามาเรามีกรุณาเมตตากรุณามุทิตาโอ้ยเราทุกข์ตายเลยถ้าคนที่เราเมตตาไม่ได้ไม่อะไรต่ออะไรเราทุกข์ตายเลยใช่ไหมล่ะเพราะนั้นต้องมีอุเบกขามารองรับไง